ซื้อยาคู หิวยาคู อยากกินยาคูยาคู ถ้าทางคลิปนี้จะหิวจริง <laughs> มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Roblox หรือที่หลายคนเรียกว่าเสียตังค์ Simulator นั่นเองนะครับเออซึ่งเปิดคลิปมาร้องยาคูขนาดนี้แล้วนะครับคงเดากันไม่ยากนะครับว่าในคลิปนี้เราอยู่กันเก็บ map อยู่กันเก็บ map อยู่กันกับ map อะไรเออซึ่งเพื่อให้เข้ากับ map นี้นะครับในคลิปนี้ผมเลยกลายเป็นซาคอนจิอาจารย์ของทันจิโร่นั่นเองคุณผู้ชมเป็นยังไงหล่อเท่เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอพาคุณผู้ชมไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าจะมีอะไรให้ผมได้ซื้อบ้างแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคือผมคิดว่าคลิปนี้จะต้องเสียกันอีกแล้ว ซื้อยาคู หิวยาคู อยากกินยาคูยาคู ลองขนาดนี้แล้วยาคูต้องเข้าผมแล้วล่ะคุณผู้ชม <laughs> แต่ถ้ายาคูยังไม่เข้าลิขสิทธิ์นี่แหละจะเข้าแทนลองไม่หยุดเลยคุณผู้ชมเออ ซึ่งในคลิปนี้จะให้ผมไปตามหาซื้อยาคูจาก map ไหนไปไม่ได้อีกแล้วนะครับนอกจาก map นี้เลย Slayer Tycoon นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมขอพาคุณผู้ชมมาดูที่หน้า store กันก่อนเลยก็ถือว่าไม่เยอะนะครับใน map นี้ <laughs> ไม่ขนาดมือผมหรอกคุณผู้ชม <laughs> เมนฮาวลิแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับคุณผู้ชมจัดไป ไฟ God คาตานะซื้อสามร้อยห้าสิบ Robux คุณผู้ชม แล้วก็ Carrying Box นะครับสองร้อย Robux ซึ่งเหมือนว่ากล่องนี้จะสามารถเอาไปใส่เพื่อนในทีมได้นะครับโอเคซื้อ <laughs> หลักๆผมขอซื้อไปสามอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะผมคิดว่าในแมปมันคงจะต้องมีอะไรให้ซื้ออีกอย่างแน่นอน <laughs> อ่ะถ้าพร้อมเลยก็ไปลุยกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมผมจะเป็นนักล่าอสูรให้ได้เลยทำไมผมรู้สึกว่าคำนี้มันคุ้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมว่าผมไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมไม่นะ รถไฟนี่ลันไปแล้วปะโถเอ้ยโอเค
One hour later.
อย่าไม่นะคุณผู้ชมผมกำลังโดนบอลไล่ตบเดี๋ยวเดี๋ยวคือไทยคุณผมยังหาไม่ได้เลย แบบนี้ เนี่ยข้อเสียของแมปนี้คือตรงนี้นี่แหละคุณผู้ชมเพราะว่าในแมปนี้นะครับแต่ละไทคูนเนี่ยสามารถเล่นได้สองคนซึ่งพอเล่นสองคนมันจะต้องมีการแย่งกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเคผมขอเข้า demon ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่เอาผมไม่เล่นเป็นอสูรเออขอเป็นเซิร์ฟก่อนคุณผู้ชม ครั้งนี้แหละคุณผู้ชมผมจะต้องเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนี้ให้ได้เลยในที่สุดผมก็ได้กลายเป็นหน่วยพิฆาตอสูรกับเขาสักทีนะครับหลังจากเมื่อกี้นี้เข้าเข้าออกออกอยู่ตั้งหลายเซิร์ฟ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมขอมาสร้างที่เรียนปานก่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ลองพยายามที่จะใช้ game pass ที่ผมซื้อมานะครับแต่มันยังใช้ไม่ได้เหมือนว่าเราจะต้องเรียนปานกันก่อนคุณผู้ชมใช้ ห้าพัน เพราะฉะนั้นไม่เลยครับคุณผู้ชมเก้าสิบ Robux ได้ หนึ่งแสน เออไม่รอช้าคุณผู้ชมไม่รอช้าผมขอซื้อเลยกันแล้วกันนี่นะครับเราสามารถเรียนได้ มีปานวาลีปานอัศนีปานสัตว์ป่านะครับปานเพลิงแล้วก็ปานแมลงคุณผู้ชมแต่เนี่ยที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้นั่นก็คือนี่เลยครับคุณผู้ชมปานตะวันที่ผมซื้อมาคือมันเป็น game pass แต่ยังใช้ไม่ได้สรุปมันเป็น game pass จริงๆหรือเปล่า <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมแม้กระทั่ง game pass นะครับผมยังต้องไปหาไม้กับหาออเพื่อมาเรียนปาน อืม เท่าที่ผมรู้มาเหมือนว่าไม้เราสามารถตัดได้จากต้นพวกนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยตัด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 แล้วก็ออนะครับเราสามารถหาได้จากพวกอสูรหรือว่าหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปหาอสูรก่อนละกันคุณผู้ชมได้ข่าวว่าแถวนี้อสูรชุมแต่เท่าที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะมีประชุมกันคุณผู้ชม <laughs> ไปดีกว่าคุณผู้ชมอันตรายนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีปานเออเหมือนว่าจะยังเช้าอยู่นะครับอสูรเลยไม่ค่อยมีคุณผู้ชมเออ
Later.
นี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วเอาขวานไปกินนี่ <laughs> คือต้องรอตอนกลางคืนนะครับอสูรถึงจะออกเออตอนเช้านี่หาแทบไม่ได้เลยมาแตกนะครับแตกเรียบร้อยโอเคขออหน่อย ได้ตังค์แทนนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ออโถเอ้ย ไม่โถเอ้ยผมไม่ได้จะมาหาบอสไอ้บ้า <laughs> ผมจะมาหาอสูรตัวนี้อย่าอย่าหูโอเคเพื่อนเพื่อนช่วยจัดการหน่อยนี่แน่เฉาะขวานไปนะครับอย่า เออ และในที่สุดผมก็ได้ออมาแล้วนะครับคุณผู้ชมกว่าจะหาได้นี่คือเลือดตาแทบกระเด็นเออแหมหายากจริงๆคุณผู้ชมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเริ่มต้นกับปาน game pass นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากจะลองนะครับปานตะวันคุณผู้ชมโอเค ไปกันเลย ได้มาแล้วนะครับนี่ โอเคขอเอาไปลองกับพวกอสูรข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ปาน game pass อันนี้เหมือนว่าจะมีกระบวนท่า E R T Y นะครับขอเอา E ไปก่อนเลยนี่มาสิ <laughs> โอเคต่อไปกระบวนท่า R นะครับยา ใช้ได้คุณผู้ชมต่อไป T เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอยู่คุณผู้ชมตอนนี้ผมเจ็บอยู่ต่อไปขอลองกระบวนท่าอะไร เดี๋ยวคงไม่ใช่กระบวนท่าของบอสอย่างแน่นอนคุณผู้ชมที่มาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี่ผมยังไม่ทันจะได้ลองกระบวนท่าวายเลยนี่กระเด็นไปสักไกลเชีย เหมือนจะโดนกระบวนท่าของใครก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่ของบอสอย่างแน่นอนคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ จงปลิวไปไอ้บอสบ้า เลือดผมใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมอย่าเอา แล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้าบอสพอดีแบบนี้ก็แตกสิครับคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้ผมลองกับพวกอสูรไปแล้วนะครับครั้งนี้ผมลองกับพวกคนดูหน่อยละกันคุณผู้ชมนี่นะ โดนไหมเหมือนจะไม่โดนนะครับเฉียดเฉียดคุณผู้ชม อย่า นี่ก็ได้คุณผู้ชมนี่ก็ได้อย่า หาย หายไปไหนโอเคอยู่ข้างหลัง เจอท่านี้ไปหน่อยเออโดนอยู่คุณผู้ชมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามด้วยนี่นะครับปิดฉากเลย สวยคุณผู้ชมใช้ได้อยู่นะครับปานตะวันคือปาน game pass หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับคุณผู้ชมปาน game pass ที่ไม่ game pass อีกต่อไป โอเคอันนี้อันนี้เดี๋ยวไม่เอานะพี่ไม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 ่อย่ามาแย่งผมคือผมกำลังหาออยู่ยื้อยา หน่วยพิฆาตอสูรแค่คนเดียวแต่เหมือนเมื่อกี้นี้จะมากันเยอะเชียวคุณผู้ชม รู้ไหมเนี่ยออมันหายากขนาดไหนคุณผู้ชม yes แล้วพอกลับมาอีกทีเหมือนว่าเพื่อนจะออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมบ้านมันเลยเหลือเท่านี้ เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอมาดูตังตรงนี้ก่อน สามหมื่น นะครับก็ยังคิดว่าไม่พอที่จะเรียนปานคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่เลยหนึ่งแสนไปเลยเก้าสิบ Robux นะครับเออ นี่แหละคุณผู้ชม Katana of Water ทีนี้มันจะได้เข้ากับการที่ผมแต่งตัวเป็นซาคอนจิสักทีนะครับเออ นี่ได้ปานวาลีมาแล้วคุณผู้ชมแต่ที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ หน่วยพิฆาตอสูรเขาขึ้นไปทำอะไรบนหลังคาบ้านผมอันนี้มีคนมาให้ลองพอดีเลยคุณผู้ชมเอาลองอีไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่แตกนะครับตามด้วยอาคุณผู้ชมต้องแตกแล้วเออไม่มีทางรอดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้นี้เลือดพี่แกก็น้อยอยู่แล้ว กระบวนท่าของปานวาลีก็จะมี E R T Y นะครับคุณผู้ชมเอาเมื่อกี้นี้ลอง E ไปนะครับกับคนไปแล้ว <laughs> เท่าที่ผมดูเหมือนว่าจะเป็นกังหันน้ำนะครับส่วน R เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นสายน้ำตกคุณผู้ชมโอเค ตามด้วย T นะครับเออกระแสน้ำวนคุณผู้ชมไม่แตกด้วย จบด้วย Y เออยังไง <laughs> อันนี้ท่าทางจะเป็นสายน้ำไร้จุดจบแต่มันไม่แตกอะคุณผู้ชมเออแตกยากเหลือเกินฮะเออเฮ้ยเดี๋ยวได้ตังค์นะครับคุณผู้ชมเก็บก่อน นี่เลยคุณผู้ชมตัวนี้เน้นๆนะครับเออเต็มเต็มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เออ
ยังพอเดี๋ยวเวลาอยู่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอมาเรียนอีกหนึ่งปานแล้วกันเออซึ่งปานที่ผมอยากจะเรียนนะครับผมจะเรียนปานอัศนีนั่นเองคุณผู้ชม ย่า ในส่วนของอผมก็ได้แอบเตรียมไว้นานแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่เลยมีตั้งสองอคุณผู้ชม <laughs> ขอเอามาอหนึ่งก่อนคุณผู้ชมเออ ปานอัศนีใช้ สองหมื่นห้าพัน นะครับคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับปานอื่นเนี่ยเหมือนว่าอัศนีจะถูกที่สุดเลยคุณผู้ชม ก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเติม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมมาลองดูกันว่าถูกระดีจะมีอยู่ในแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าไม่ กระบวนท่ามี อี อาร์ ที นะครับเอามีแค่สามกระบวนท่าเองคุณผู้ชม <laughs> ถึงว่านะครับทำไมมันถึงถูกโอเคกระบวนท่า E ไปก่อนนี่พุ่งไปดังดุจสายฟ้า กระบวนท่า R คุณผู้ชมยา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  <laughs> ต่อไป T นะครับ T คือ ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหว้าว <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับกระบวนท่านี้คุณผู้ชมเออแต่ว่าชาร์จนานไปนิด แต่ถ้าถามว่าสามารถเอามาสู้ได้ไหมผมคิดว่าคงจะลำบากนะครับคุณผู้ชมเออ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยผมขอเข้าไปแจมด้วยคนได้ไหม <laughs> เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับยา ยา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 